สวัสดีครับมันจะหลองมาอย่างครับ
ก็น้องซ้อมอยู่ค่ายครับ
ลองสอบอยู่ไก่ไผ่ล่ะสอบอยู่ไก่ซื้อหยังอะ
ครับผม ไอสายนาทีครับ
สายหน้าที่ป่ะ โอ้โหชกอีหยังกันเนี่ย
ก็ ครับ ทุกเมื่อรอบคู่แรกครับ
ไม่รอบป่ะ
ครับผม
มั่นใจป่ะ
ผมคิดว่าถึงนับถึงน็อกครับ
<laughs> นำต่ออ้าวพี่โจไว้ไหนพี่โจ
สวัสดีครับผมก็ใช้สีเสื้อครั้งแรกครับของ
ครับ
พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ
อ่า
ก็ซ้อมเต็มที่ครับ มีออนฉลองคอยทวนเชิงให้แพ้ชนะไม่รู้ครับแต่สู้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมนี่คือ
อ่า
สวัสดีครับ นี่คือควันหลงมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน ควันหลงมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีโดยหงแดงไลฟ์สดข้อมูลทางตรง มวยวันอาทิตย์ วันนี้น่าสนใจมากๆ มวยไทยเจ็ดสีวันนี้เข้าสามคู่ ขณะที่ พี พี ที วี สามสิบหก มวยดีวิถีไทยวันนี้เข้าสี่คู่พโลเจก เอฟ ซี ที่ตามหงแดงวันนี้คงอิ่มหมีพีมัน ส่วน เอฟ ซี ที่แตกแถวนะตรงข้ามหงแดงวันนี้ขอแสดงความเสียใจด้วย ถ้าคุณเป็นเพื่อนหงแดง you are never walk alone คุณจะไม่มีทางเดินเดียวดาย เหมือนกับบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสี เอฟ ซี ที่เดินไปกับหงแดง อยู่ดีมีสุข วันนี้หงแดงมีเรื่องอยากเล่านะ เกี่ยวกับมวยไทยเจ็ดสี เป็นควันหลงล้วนๆเลย มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด น่าสนใจตรงที่มวยรอบปูนเสือนะ วันนี้เป็นคิวของสาย บี นัดที่สอง แพ้ คู่หนึ่งนะแพ้ตกรอบเลย ส่วนคู่สองชนะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ส่วนแพ้เจอผู้ชนะของคู่หนึ่ง มวยคู่นี้คู่หนึ่งศิลาชัยสอทอ แมนนครระยอง เจอกับสายนาทีวรวุฒิรุ่งเลิศ ร้อยสิบสอง วันนี้สายนาทีถูกดันขึ้นมาจากตัวสำรองนะ เพชรตะวันถูกถอดออกไปเพราะทำน้ำหนักไม่ไหว วันนี้สายนาทีถูกดันขึ้นมา ขณะที่ศิลาชัย วันนี้แพ้ไม่ได้ วันนี้แพ้ตกรอบเลยนะศิลาชัย ทั้งคู่มวยคู่นี้ใครแพ้ก็ตกรอบ ชนะได้ไปต่อ ศิลาชัยเนี่ยถือว่า เป็นหนึ่งในสามจอมฝีมือของมวยรอบปูนเสือ ตัวที่ยี่สิบสามเลย หงแดงมองว่าเป็นจอมฝีมือเป็นนักมวยอาวุธดี หนึ่งในสามนักมวยในรุ่นนี้ที่ดีที่สุด วันนี้นะศิลาชัยตกรอบ เรามา เล่าถึงความหลังนิดนึง ศิลาชัยนัดที่เจอฉลามเงินสิงห์มาวิน วันนั้นต่อยถากถาก ก็ได้นับ ขณะที่นัดสุดท้าย ถือว่าเป็นนัดแรกรอบ แปดคนมวยรอบปูนเสือ เจอนิติกรสวนน้ำทานคีรี วันนั้นศิลาชัยแพ้คะแนน ขณะที่แพ้คะแนนลงมา วันนั้นถูกเตือนแบบหนักแรงมากๆ หงแดงไม่เข้าใจกรรมการที่เตือนลูกขัดขาลูกนั้นนะ โอเคฟาวนะใช่ แต่ร้อยวันพันปีไม่เคยมีการเตือนเกิดขึ้น หรือเตือนก็อาจจะแบบอืมแทบไม่เคยมีเลยก็ว่าได้ หงแดงอยู่กับวงการมวยมาเนี่ยสามสิบกว่าปี ลูกหลักลูกเหลี่ยมพวกนี้ไม่เคยมีการถูกเตือนแต่วันนั้นศิลาชัยถูกเตือน ถูกนำเอาออกมาใช้อะ หงแดงมองว่าการนำเอาออกมาใช้นะโอเคเป็นเรื่องดีแต่ขณะที่คุณนำเอาออกมาใช้ มันเป็นการใช้ที่ไม่ถูกกาลเทศะ ถ้าคุณจะนำเอาออกมาใช้มันต้องทำประชาพิจารณ์ก่อน ต้องแสดงให้เห็นต้องแสดงให้คนเห็น ต้องแสดงให้คนรับรู้คนดูรับทราบรับรู้ เทรนเนอร์นักมวยรับรู้ไปพร้อมๆกัน โอเคทำแบบนี้ฟาวนะ ผมจะเตือนทุกคนโฮฮาปาร์ตี้ไม่ได้เลย แต่วันนี้กรรมการทำหน้าที่ดูว่าสับสนนิดนึง โอเคผ่านแล้วผ่านเลยไม่ว่ากัน วันนี้ศิลาชัยนะนัดสุดท้าย ดูดีกว่าทุกเรื่อง สมองมวยหลักเหลี่ยม ไอ คิว แถมเคยชนะมา วันนี้หงแดงเสียดายแทนศิลาชัยมากๆความเป็นยอดมวยความเป็นนักชกหลักเหลี่ยม ไอ คิว ฉลาดหลักแหลม ไม่มีเลยทุกอย่างหายหมด วันนี้ศิลาชัยถือว่าเป็นนักชกดาดดาดคนหนึ่ง เกมการชกวันนี้ป้องกันตัวไม่มีเลย ระบบการป้องกันตัวระบบการออกอาวุธ ทักษะที่เกี่ยวกับมวยไทยที่มองว่าเก่งมองว่าดีไม่มีแสดงให้เห็น วันนี้ แพ้น็อก ตกรอบ หงแดงมองว่านะศิลาชัยมีปัญหาเรื่องจิตใจนิดนึง ต้องเตรียมทีมจิตวิทยามาดูแลน้องนิดนึงนะ หงแดงแนะนำเลย มาดูบาดแผลทางใจนิดนึง บาดแผลทางใจของศิลาชัยเนี่ย ถ้าทางภาษากีฬาเขาเรียกว่า คือต้องมีนักนักจิตวิทยามาดูแล ดูแลน้องนิดนึง มาดูแลน้องนิดนึงวันนี้สภาพจิตใจของศิลาชัย มันโดนทำลายไปหมด ตั้งแต่การถูกเตือน ทีมงานมีปัญหากับกรรมการผู้ตัดสิน โอ้วันนี้มันบั่นทอนสุขภาพจิต ของศิลาชัยไปหมดสุดท้ายแพ้ตกรอบ ไม่ว่ากัน บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีพลาดหนึ่งคู่ วันนี้ให้อยู่ไปที่ศิลาชัย มาที่คู่สองคู่สองนิติกรสวนน้ำทานคีรี เจอยอดนาทีพดุงชัยมวยไทย วันนี้ ทั้งคู่เป็นคู่ดูเดือดประจำอาทิตย์นี้เลย วันนี้ต้องยอมรับยอดนาทีนะว่ามาสู้ได้ดีมากๆได้ลุ้นถึงดีกา ยกห้านี่ถ้ายอดนาทีเดินอีก วางอีกสักสองสามแข้งนะเจียวจ้าวเลย แต่วันนี้หันไปทางทีมพี่เลี้ยง มีสองสายนะสายหนึ่งบอกพอแล้วพอแล้วอีกสายหนึ่งขออีกหนึ่งทีขออีกหนึ่งดอกหรือสองดอกก็ได้ นี่คือดาบสองคมนะ วันนี้ที่ทำให้ ยอดนาทีแพ้ ขณะที่แพ้นะวันนี้ยอดนาทีรู้สึกว่าเสียใจ น้ำตาของลูกผู้ชายมันไหลออกมานะ แต่ใช่ว่ายอดนาทีจะหมดโอกาสนะ ยอดนาทียังไม่หมดโอกาส เดี๋ยวนัดต่อไปนี่ชิงกันเข้ารอบเจอสายนาที หงแดงมองว่ามวยคู่นี้ห้าสิบ ห้าสิบ มองยอดนาทีก็ชนะได้สายนาทีก็ชนะได้วันนั้นตัดสิน ขอให้ทั้งคู่ไปฟิตซ้อมมาให้ดี นะ ขอให้น้องๆทั้งสองคนไปฟิตซ้อมมาให้ดี มาถึงรองคู่เอกเพชรน้องเนยนกพอหอมกลิ่นเจอกับเพชรแสนสุขโชคบางแสน วันนี้มวยคู่นี้หงแดงให้อยู่ไปที่เพชรแสนสุขให้รองทุกราคา วันนี้หงแดงมองว่าเพชรแสนสุขเนี่ย สภาพหัวจิตหัวใจดูดีกว่า บางสำนักมองไปหลายมุมนะทุกคนมีหลายมุมมีมองมุมมองของตัวเองแต่หงแดงนี่มองไปที่ สภาพจิตใจนะหงแดงมองว่าสภาพจิตใจของเพชรแสนสุขดีกว่า สุดท้ายเพชรแสนสุขนะชนะน็อกยกสาม ขณะที่สองยกที่ผ่านมาดูแพ้แล้ว ดูแพ้ทุกทุกอย่างเลยทั้งอาวุธ ทั้งจังหวะจะโคนวันนี้เพชรแสนสุขแพ้แล้ว เดชะบุญได้ศอกปาฏิหาริย์มาช่วย วันนี้พลิกกลับมาชนะน็อกในยกที่สาม วันนี้ หงแดงให้อยู่ไปที่เพชรแสนสุขเข้าเป็นคู่ที่สอง ส่วนคู่เอกเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มเจอสิงห์ดำกาแฟโฟกัส บางคนบอกโอ้ยสิงห์ดำมันต่อยแล้วอาทิตย์ที่แล้วอันนั้นสิงห์ดำยุทธสุราช สิงห์ดำมีสายสายเกียรติเพชรเนี่ยที่เห็นเห็นนี่มีสิงห์ดำยุทธสุราชกับสิงห์สิงห์ดำกาแฟโฟกัสแล้วก็สิงห์ดำเพชรเกียรติเพชร <laughs> สิงห์ดำมีถึงสามสี่สิงห์ดำอ่ะ สิงห์ดำนี่คือสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะ เอฟ ซี บางคนทักเข้ามาว่าอะไรอาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งชนะมาชกอีกแล้วเหลืออาทิตย์นี้ มวยคู่นี้บทวิเคราะห์หงแดงให้อยู่ไปที่สิงห์ดำเลทเปิดเสมอในเสมอกันก่อน สิงห์ดำต่อสิบเก้าก่อนชกต่อห้าสี่ วันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่สิงห์ดำ สิงห์ดำวันนี้หนึ่งโชว์ skill อาวุธได้ดีมากๆโดยเฉพาะการออกแข้งซ้ายที่สุดคม เตะ ดอกหนึ่งดอกสองดอกสามนี่หนักแรง เสียไกรวอจักรวุฒิที่อยู่ข้างๆหงแดงถึงกับเอ่ยปากอู้หู สุดท้ายนะวันนี้สิงห์ดำเตะแข้งซ้ายอย่างเดียว เพชรมงคลแขนดอก โอ้วันนี้ไม่ทราบว่า ยังไงก็ไม่ทราบ วันนี้เข้าเฟือกนะแขนซ้ายเข้าเฟือก แพ้น็อกในยกที่สอง บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีหงแดงวันนี้ เข้าไปแล้วสามคู่ วันนี้ไม่พโลเจกนะ แต่การที่จะวิเคราะห์เข้าสามคู่ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากมาก โดยเฉพาะคู่สามคู่สี่ทุกคนแตกเป็นสองสาย มาถึงมวยคู่ห้าขอชมนิดหนึ่งนะมวยคู่ห้าหงแดงวันนี้ดีมากๆเด่นลายแก้วสิทธินายกดำเจอกิ่งไผ่ สวนไผ่ นายยิมนะสวนไผ่นายยิม ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์โอ้โหวันนี้ สุดยอดมากๆเป็นการสู้กันของชนเผ่าจากภาคเหนือนะ อูวันนี้ใส่กันมันใส่กันมันหยดติ๋งตั้งแต่ยกหนึ่งสุดท้ายกิ่งไผ่นะชนะคะแนนอาชนะน็อก วันนี้กิ่งไผ่ชนะน็อกด้วยศิลปะ ศอกกลับ ศอกกลับวันนี้นะได้รับเงินรางวัล สามหมื่น บาท ชนะน็อกภายในสามยก ได้อีก หนึ่งหมื่น ศิลปะได้อีก หกพัน รวมค่าตัวอีก เจ็ดพัน วันนี้นะ สามหมื่น หกพัน สามหมื่นหก เจ็ดพัน สี่หมื่นสาม น็อกภายในสามยกอีก หนึ่งหมื่น ห้าหมื่นสาม รวมอัดฉีดอีก ห้าหมื่น แสน สามพันบาทอ่ะโอ้โหแม่เจ้าสุดยอด นี่คือนักมวยที่มาชกมวยไทยเจ็ดสีได้จริงรับจริง โอ้โหขอบอกวันนี้กิ่งไผ่ทำได้ดีมากๆส่วนคู่หกพรเพชรสราชภูมิ วันนี้จิ้มขวาคู่ต่อสู้หลับในยกที่สองก็ได้รางวัล นอกภายในสามยกเหมือนกันนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ยี่สิบแปด บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีโดยหงแดงวันนี้ สี่คู่ที่อยู่ในลายถ่ายทอดสดเข้าสามคู่ ส่วน พี พี ที วี สามสิบหกวันนี้พันโลเจ็กขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ขอบพระคุณอย่างสูงทุกการกด Subscribe ทุกการกดติดตาม วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากการหงแดงขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงมีโชคมีลาภ เฮงๆรวยๆวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ